ทรัมป์เขากำลังยำใหญ่ที่อเมริกา นะฮะปรับเปลี่ยนปรับปฏิรูประบบราชการการจัดสรรงบประมาณให้มันถูกต้องนี่มันก็มีผลกระทบไปทั่วทั่วโลก เพราะว่าเขาเป็นเจ้าโลก แต่ละประเทศที่เป็นประเทศเป้าหมาย หรือว่าที่จะถูกขึ้นผสมภาษีนั้นต่างก็วิ่งมาที่กรุงวอชิงตันหรือไม่ก็ยกหูโทรศัพท์มาเขาก็ประสบความสำเร็จแล้ว แค่ภายในเวลาหนึ่งเดือนที่ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองของสหรัฐอเมริกา แล้วจะว่าอย่างนี้ไม่ดีสำหรับคนอเมริกันเลยฮะทำไมเมื่อเรากับสหรัฐอเมริกาเป็นพันธมิตรร่วมกันมายาเป็นเวลายาวนานทางด้านการทหารและความมั่นคงแล้วทำไมเราถึงโดดไปซื้อสินค้าอาวุธจากจีนหรือว่าจากสวีเดนอันนี้เราก็ต้องกลับมานั่งคิดด้วยมันมีอะไรในกอไผ่แล้วทำไมถึงมีปัญหาว่าเป็นพันธมิตรแล้วทำไมเราไม่ซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดเราคิดที่จะซื้อได้ดุลการค้าที่เราได้เปรียบอยู่มันก็จะสมดุลยิ่งขึ้นก็จะทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาสบายใจ